ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าตรี Family นะคะ วันนี้ป้าตรีจะพาเพื่อนๆมาทำ ยำคอหมูย่างนะคะ ย่างมาแล้วนะคะ คอหมูย่าง สันคอหมูค่ะ สันคอหมูย่างนะคะ ย่างมาแล้วนะคะเราก็ใส่ส่วนผสมลงไป ใส่ผักลงไป ผักชีต้นหอม สะระแหน่ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ เพื่อนๆ ใส่พริกลงไป ใส่น้ำปลา ข้าวคั่วนะคะป้าตรีคั่วเองนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มะนาวนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็ยำเลยค่ะ เพื่อนๆ แบบนี้เลยเพื่อนๆ น่าทานมากค่ะ น่าทานค่ะเพื่อนๆ หอมค่ะ หอมข้าวคั่วค่ะ ทำเองกินเองนะคะ สูตรนี้สูตรป้าตรีเองนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆชอบเผ็ดก็ใส่พริกไปเพิ่มอีก ชอบเปรี้ยวก็เพิ่ม มะนาวลงไปอีกนะคะ เพื่อนๆ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ ยำคอหมูย่างนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ วันนี้ป้าตรีก็มี ข้าวเหนียวด้วยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวนะคะ สันคอหมูย่างค่ะ แบบนี้เลยเพื่อนๆ น่าทานมากค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ